เฮ้ยทำไรอ่ะ
เรื่องอะไรวะอ้วนวาดรูปมาดิเหมือนตัวเองชิบหายเลย
รูปอะไรอ่ะ
แม่งวาดอะไรของมันวะตลก
คือรูปอะไร
เออเชี่ยแม่งเมื่อไรมึงวะเอาว่าอะไรเรื่องการมีแค่นี้เหรอ ชอบกินน้ำอัดลมกับชาเขียว
ไม่น่าทำไมอ้วนขนาดนี้
ตลกว่ะไอ้เหี้ย
แหม
เก็บไปเขียนต่อนะมึง
แล้วมึงกับ
เนยกินข้าวยัง
เฮ้ยยังเลยอ่ะ
กล้าอะไรกินไหม
อืมได้สิ เฮ้ยวันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวดีปะ
เอาดิน่าอร่อยนะ
น่าอร่อยดีเนาะไปกินดีกว่า
เฮ้ยพวกมึงอ้วนมาเราจะไปกินข้าวกับอะไรอ่ะอะไรอ่ะเสียวอะไรเนี่ย
ดีแม่เลย
ไปไหนอ่ะ
ขาหมูป้าขาหมูป้า
แบบซี่ด้วยป้า
ขาตัวเองป้าขาตัวเองป้า
ผมขอเอาก๋วยเตี๋ยวขาหมูถ้วยหนึ่งครับครับเอาอะไรอ่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวก็ได้
แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งครับ
อุ้ยเชี่ยวว่าแม่งขาหมูอีกแล้วขาหมูอีกแล้ว
กินขาหมูอีกแล้วเหรอ
เออ กินแต่ขาหมูแบบเนี้ยมึงเลยอ้วนไง
เออเพราะ
อ้วน
เพราะแม่ไงเอา
กินไม่แค่อย่างเดียวเหรอ หัดกินอย่างอื่นบ้างนะ
เป๊ปซี่อีกแล้วเบื่อบ้างปะ
เออกินแต่น้ำอารมณ์นั่น
ปะ
เฮ้ยอ๋อแล้วไม่เป็นไรนะเรื่องแค่นี้เองปล่อยวางเถอะ
ไม่เป็นไรชิวๆเรื่องแค่นี้เองเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
การบูลลี่เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในสังคม และมักสร้างความเจ็บปวดทางจิตใจให้กับผู้ถูกกระทำ หากไม่รู้จักวิธีรับมืออย่างเหมาะสม อาจนำไปสู่ความเครียดและความทุกข์สะสม พระพุทธศาสนาจึงได้เสนอแนวทางแก้ไขผ่านมรรค หรือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ซึ่งเป็นธรรมที่ควรเจริญและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ องค์มรรคข้อสำคัญที่ช่วยรับมือกับการโดนบูลลี่ คือสัมมาทิฏฐิ หรือความเห็นถูก เราควรเข้าใจว่าคำพูดของผู้อื่นไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าของเราเสมอไป บางครั้งการบูลลี่เกิดจากปัญหาหรือทัศนคติของผู้พูดเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะไม่ยึดติดและไม่โทษตนเอง สัมมาสังกัปปะ คือความคิดถูก เราควรเลือกคิดในทางสร้างสรรค์ ตั้งใจดูแลใจของตนเอง แทนการคิดโกรธหรือแก้แค้น เพราะการตอบโต้ด้วยความรุนแรงยิ่งเพิ่มความทุกข์ นอกจากนี้ สัมมาวาจาและสัมมากัมมันตะ คือการพูดและการกระทำที่ถูกต้อง เราควรหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำหยาบตอบกลับ และไม่ใช้ความรุนแรง หากจำเป็นสามารถพูดอย่างสุภาพ หรือถอยออกจากสถานการณ์ สุดท้ายคือการฝึกสติและสมาธิ รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง เมื่อเกิดความโกรธหรือเสียใจ ให้หยุดตั้งสติและหายใจลึกๆ เพื่อให้ใจสงบ การเลือกปล่อยวางตามหลักมรรคไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยึดติดกับคำพูดที่ทำร้ายใจ และเลือกดูแลจิตใจของตนเอง สรุปได้ว่าการนำมรรคมาปรับใช้จะช่วยให้ผู้ที่โดนบูลลี่ สามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีสติ ใจเข้มแข็ง และก้าวผ่านความทุกข์ไปได้อย่างสงบ